ยังรับสมัครอยู่นะครับใน การสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการในส่วนของกรมการปกครองนะครับ แล้วก็ ยังรับสมัครไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกาพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นี้ ในเรื่องนี้นะครับ พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาดูขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ อีกหนึ่งเรื่องครับที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ ที่ใช้ในการออกข้อสอบครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ระเบียบการรักษาความลับของทางราชการ ในตำแหน่งนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการ ในตำแหน่งนี้นะครับ นักวิชาการพัสดุปฏิบัติการเนี่ย ในรอบนี้ แต่งตั้งครั้งแรกเนี่ยห้าอัตรา ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการออกข้อสอบ หนึ่งในนั้นก็คือ ระเบียบเกี่ยวกับการรักษาความลับของทางราชการ อยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการออกข้อสอบของตำแหน่ง นักวิชาการพัสดุ ปฏิบัติการ มาดูตำแหน่งที่มีจำนวน การแต่งตั้งในรอบแรก เก้าสิบ อัตราครับตำแหน่งเจ้าที่ปกครองปฏิบัติงาน ในเรื่องของระเบียบเกี่ยวกับ การรักษาความลับของทางราชการก็อยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ ที่ใช้ในการออกข้อสอบครับ ตำแหน่งต่อมาครับ เจ้าพนักงานคอมพิวเตอร์ปฏิบัติงานซึ่งในรอบนี้เนี่ย แต่งตั้งครั้งแรกสองอัตรา ก็จะมี วิชาเกี่ยวกับระเบียบ การรักษาความลับของทางราชการ อยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการออกข้อสอบ และอีกหนึ่งตำแหน่งครับ ในตำแหน่ง นายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงาน ในตำแหน่งนายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงานในรอบนี้ มี อัตราว่างแต่งตั้งครั้งแรกเนี่ย ห้าอัตรา ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการออกข้อสอบ ก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับระเบียบ การรักษาความลับของทางราชการอยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ ที่ใช้ในการ ออกข้อสอบ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ จะต้องทำความเข้าใจในรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับระเบียบในการรักษาความลับของทางราชการ ในเรื่องนี้นะครับ พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจ ในตัวอย่างข้อสอบครับ ถ้าไปเจอคำถามในห้องสอบถามว่าหลักเกณฑ์ในการกำหนด ระดับของความลับ ของทางราชการเนี่ยมีอยู่กี่ระดับ คำตอบนะครับต้องตอบว่ามีอยู่สี่ระดับ ระดับไหนบ้างอย่างไร พี่วุฒิและเพื่อนขออนุญาตไปอธิบายเพิ่มเติมในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเป็นไลฟ์สดและท่านก็สามารถที่ดูย้อนหลังได้เป็นลิงก์รับกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนก็จะมีแบบทดสอบในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ให้แล้วก็มีแบบทดสอบในรูปแบบของออนไลน์แบบนี้เป็นแบบ Google Form เนี่ยให้ ท่านสะดวกที่จะปริ้นไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมาฝึกทำข้อสอบท่านก็สามารถที่จะดำเนินการได้ ท่าน ที่ สะดวกที่จะทำ ออนไลน์ทำผ่าน Google Form ท่านก็สามารถเลือกตามความถนัดของท่านได้ ในคำถามที่สองครับ ชั้นความลับที่สุดของเอกสารเนี่ยหมายความว่าอย่างไร ตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่าถ้าเปิดเผยแล้วเกิดความเสียหาย อย่างร้ายแรงต่อประเทศชาติ ตัวเลือกที่สองบอกว่าถ้าเปิดเผยแล้วอาจเกิดความเสียหายต่อประเทศ ตัวเลือกที่สามบอกว่าใช้ภายในหน่วยงานเท่านั้น ตัวเลือกที่สี่บอกว่าไม่มีความจำเป็นในการปิดลับ คำตอบในข้อนี้นะครับ ที่ เป็น เอกสารชั้นลับที่สุดเนี่ยต้องบอกว่า ถ้า เปิดเผย อาจเกิดความเสียหายร้ายแรงต่อประเทศนะครับ ว่าลับที่สุดคือต้องมีคำว่าร้ายแรง ในข้อที่หนึ่งไอ้ในข้อที่สองตอบตัวเลือกที่หนึ่งครับ ในข้อที่สามครับหน่วยงานใดมีหน้าที่กำกับดูแลในการปฏิบัติตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการ ซึ่งหน่วยงานที่กำกับดูแลในการรักษาความลับของทางราชการก็คือสภา ความมั่นคงแห่งชาติในข้อที่สามตอบตัวเลือกที่หนึ่ง ในข้อที่สี่ครับ ผู้ใดเป็นผู้กำกับ ระดับความลับของเอกสารราชการ ถ้าถามว่าผู้ใดเป็นผู้กำกับความลับของเอกสารของราชการ คำตอบนะครับคนที่เป็นคนกำกับเนี่ยก็คือคนที่มีอำนาจ ในการสั่งการในเรื่องนั้น ก็จะเป็นผู้กำกับ ในชั้นความลับของทางราชการ ข้อที่ห้าครับ การเปิดเผยข้อมูลลับของทางราชการโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย อาจ เข้าข่าย อาจเข้าข่าย ผิดกฎหมาย เพิ่มเติมในเรื่องใด คำตอบในข้อนี้นะครับ อาจเข้าข่ายผิดกฎหมาย ประมวล อาญาในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คำตอบในข้อที่ห้าให้ตอบตัวเลือกที่สองนะครับ นี่คือตัวอย่างแนวข้อสอบ ในเรื่องของระเบียบการรักษาความลับของทางราชการ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ในขณะนี้นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแบบทดสอบ เอาไปฝึกทำสนุกๆแบบนี้ สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ พี่วุฒิให้ ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มความลับนะครับ ทุกทิศทั่วไทยครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ อิสระของผู้เรียนครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ